สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมคือเก่าแล้วจ้า ช่องยายม้วนคนเดิมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะทงเลาะทาจ้าพี่น้อง
ยายม้วนมาเป่งน้ำน้ำนาจ้ะพี่น้อง
ตามกันมาเลยจ้านะคะ
เบิ่งตีละค่ะข้าวข้าวปูใส่น้ำจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวปูใส่น้ำเบิดจ้ะพี่น้องยายม้วนเป่งเมื่อวานนี่ว่าแม่น้ำเขาจะลงแต่ว่าแต่ว่าน้ำให้นี่บ่ลงนะคะ อีกให้อื่นก็ลงอยู่จ้า ก็เหลือให้อัน งานนะให้ที่ยายม้วนเป่งตรงเอาป่าเบิ้งนั่นแหละจ้าเป็นตามีป่ายายม้วนได้ว่าเมื่อเอา แพ้แพ้เขียวนะคะเย็บเย็บเป็น เป็นถุงจะมามัดใต้ทอนะคะ พอคำคำเดี๋ยวยายม้วนจะพาไปยามว่าจะได้ปลาเมื่อเมื่อออมบอนะคะ พี่น้อง กระทงนาเข่าจะเข่าก็ ก็บ่ดีปันใดจ้าพี่น้องเพราะว่าเข่า เข่าแรงนะคะเข่าแรงกับมามีฝนอยู่ช่วงปลายปลาย ก็บ่อุดมสมบูรณ์ปันใดค่ะถอกออกมากระต่ายเขาไปน้ำนะคะ ได้อีกจักน้อยยายม้วนจะพา ไปยามถุงอันแพ้เขียวที่ยายม้วนมัดไว้ใต้ทอนะหาได้อีปูเมื่อปนนะคะ หาได้ป่าเพราะว่าคือจังเห็นเต้นดอกแดกดอกแดกอยู่ค่ะหาได้แต่ว่าให้นี่ยายม้วนบา มาจะกัดเอาป่าไว้เพราะว่าเขาอยู่ท้ายสุดโมมองเป่งนะคะแต่มาเบิ่งแล้วเขาปูแห้งจ้ะ ห่วงเข่าบนชูอยู่ในน้ำ ยายม้วนต้องรีบระบายออกแล้วค่ะเพราะว่าสั้นสิบ่ได้กินนะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะไป ไปเป่ง อันไประบายน้ำออกค่ะน้ำไหลซะเหลือเกินพี่น้องจ๋า เบื้องน้ำทีค่ะเบื้องน้ำ น้ำเต็มเลยจ้ะ เข้ายิ่ง ล่ม ล่มจมอยู่ในน้ำว่าสิบ่เป่ง ว่าสิกัดไว้เอาปลากินปลาพี่น้องเอ้ยเอาไว้บ่ได้ดอกเขาสิเปื่อย แล้วยายม้วนจะไปเป่งออกนะคะ ปิดจากได้ไว้ก็บ่ได้หรอกค่ะบ่ได้ ต้องเอาออก อันใดก็บ่มีแนวพอดีจ้ะพี่น้องค่ะ อันใดก็บ่มีแนวพอดีจักอย่าง เบิ่งน้ำติค่ะ น้ำไหลแห้ง ยายม้วนจะพาไป ไปดึงท่อออก ไปดึงผ้าปิดท่อออกตรงนั้น โอ้ย น้ำไหลจ้ะพี่น้อง มันข่าวปุ่มอยู่ในน้ำเลย โอ้ย เอาไว้บ่ได้สิกินปลา สิกินปลาแต่ว่าเขาสิบ่ได้กินจ้ะพี่น้อง เป่งก่อนนะคะ พอน้ำกะ โอ้ย ยายลมนะพี่น้อง นี่ยายม้วนว่าจะปิดไว้นะคะกันปลาน้ำเพิ่นว่า บ่แม่นจ้ะ ต้องเอาออกค่ะ ต้องเอาออก ปล่อยเขาลงดีกว่า บ่ได้กินก็จังกินนะคะปลา ปล่อยเข้าไปซะ เพราะว่าคนสิบ่ได้กินข้าว คนถ่ายกินปลา คนถ่ายกินปลาแต่คนสิบ่ได้กินข้าวนะคะ นี่ เปื่อยที่เบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย น้ำไหลแห้ง
นี่แหละค่ะยายม้วนก็ได้เป้งไว้แล้วนะคะ พี่น้อง เป้งให้เขาไหลลงไปข้างใต้ยายม้วนก็จะมัดแพนะคะ เพื่อจะกรองเอาปลาจ้ะพี่น้องค่ะ จักสิมีปลาหรือบ่นะคะ มาเบิ่งกันจ้านะคะ หาเขามีนะคะ ก็บ่เห็นหน้าปลาให้ปลานะ ราคาปีนี้นะคะ แล้งโดนจ้ะพี่น้องเลยบ่มีปลานะคะ น้ำหลายมากๆเลยเข้ากับเน่าเน่าหลายนะคะยายม้วนบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ทางใต้ยายม้วนก็จะมัดผ้าเขียวไว้ค่ะ มัดเป็นถุงถุงไว้นะคะ เย็บเป็นถุงเลยยายม้วนจะมามัดใต้ปากท่อไว้เพื่อได้ปลาจ้ะพี่น้องนะคะ อ้าวอ้าวพี่น้องดินลกเล็กลกเล็กลกเล็กปลาปลาเค็งน้อยจะปลาเค็งน้อยนะคะบ่แม่นสิได้กินอยู่บ่คะพี่น้อง ยายม้วนก็จะใส่ไว้นี่ล่ะค่ะมื้ออื่นจังสิมายามนะ เบิ่งทางใต้ยายม้วนก็มัดแพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อง ถ้ารัดเอาเต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะ สิได้กินบ่สิได้กินบ่นะคะ เอาเอา เอาปลาเข็งน้อยดีเล็กๆจ้ะพี่น้องปลาเข็งน้อยดีเล็กๆบ่เป็นสิได้อยู่บ่คะ เดี๋ยวมื้ออื่นมายามกันนะคะ พี่น้องมายามกับยายม้วนมื้ออื่นยายม้วนจะกางไว้มื้อนี้มื้ออื่นยังสิมายามนะคะ ปลากระอึดกระยากจ้ะพี่น้องจักสิได้บ่ได้นะคะ ตามมารุ่นมื้ออื่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กางไว้นี่นะคะ น้ำหลวงน้ำลายป่านนี้สิบ่มีป่ามันแม่นอยู่บ่คะพี่น้องค่ะ ก็ยายม้วนก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะคะ หากชอบใจ คลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายม้วนคนเดิมนะคะ พี่น้องค่ะ ส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ